ห้านาฬิกากับ สี่สิบห้านาทีแล้ว อ่ะขากลับขากลับ หลังจากที่ ปั่น มาถึงจุดจอดประจำ จุดพักดื่มน้ำปัสสาวะแล้วก็มีช่วงเวลาได้พักหายใจให้คอ ได้เสวนากัน ออกรถออกชาติเลยนะ แล้วก็ได้เวลาปั่นกลับ เพราะว่าต้อง รีบทำเวลากลับเข้าบ้าน ให้ทันไม่เกิน หกนาฬิกาสามสิบนาที จะได้มีเวลา พักผ่อนเตรียมตัว กินข้าวกินปลาอาบน้ำไปทำงาน กิจวัตรประจำวัน ของคนขายแรง นะก็จะประมาณนี้ แบ่งเวลาออกกำลังกายดูแลสุขภาพ เพื่อตัวเราเอง จะได้ไม่เป็นภาระลูกหลาน นะครับ จะได้แข็งแรงแข็งแรงไปนานๆกิจกรรมปั่นจักรยาน กิจกรรมที่ เรียกว่าตอบโจทย์ของคนรักปั่นคนรักสุขภาพ เคมีตรงกัน เรามาใจกัน สร้างสุขไปด้วยกันนะครับ